บริเวณโต๊ะ รายงานตัวด้วยค่ะ พี่ไม้ส่งกลับมา เสียงนกหวีดจากกรรมการใจเย็นๆค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรนะคะ ขอโทษกันค่ะเราเป็นเพื่อนกันนะคะขอโทษกันค่ะไม่เป็นอะไรนะคะ ปรับดาปรับดาถอยกลับไปปรับดาปรับดาปรับดาถอยกลับไปอีก ชมกีฬาเชียร์แบบสุภาพแบบสุภาพบุรุษและสุภาพนะคะสำหรับการชมและเชียร์กีฬานะคะ Good morning, ladies and gentlemen. เต็งหนึ่งเต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งธงธงระวังธงระวังจะเข้ามาในสนาม เดี๋ยวธงล้ำน่ะ อ๋อมีคุณครูด้านหลังถามว่าเลขสามก็คือ ยู อาร์ อาร์ ดับเบิลยู ค่ะ คุณสิริพรถามนะคะ ส่วนอีกคะแนนของฝั่งหนึ่งก็เป็นของพี่ไมค์วิทยาค่ะ หนึ่งสองทดสอบอ่ะ กลับมาแล้วค่ะ โอ้เมื่อกี้ หลุดออกไปที่แถวชายแดนนะฮะ พอดีครูสิริพรชวนไปดู เอ่อ เอฟ สิบหก ทิ้งระเบิดค่ะ กลับมาแล้วนะตอนนี้ ไง พี่ไมค์สู้ๆนะ อ๋อครูสิริพรบอกให้มันเร็วๆนะคะบอล บอลให้มันเร็วๆ ครูสิริพรบอกว่าปล่อยออกให้มันเร็วบอลเนี่ย มีอะไรจะฝากบอกอีกไหมคะครูสิริพร เหลืออีกสามนาทีในครึ่งหลังนี้ สามนาทีเท่านั้น โอ้ อุบลรัตน์บอกว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะพี่ไมค์วิทยา ด้านข้างระวังนะคะลูก ลีโอไปแล้วลีโอไปแล้วลีโอลีโอลูกนี้ ลีโอ บอลออกไปแล้ว พี่ไมค์วิทยาส่งบอลมาแล้วนะ ต่อนะคะ
อ่าตั้งบอลมาแล้วตั้งแล้วนะคะสองคนล่ะ ลองดูนะคะว่าจะเข้าหรือไม่เข้า ส่งต่อมาอ้าว อ่ารอดูพี่มาจะทำได้หรือเปล่าพี่มาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว พี่มาได้เพิ่มอีกหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะคะ อ่า อุบลส่งบอล อ่าส่งมาให้ผู้รักษาประตูเล่นกันเองนะคะ อ่าบอลอยู่ที่ไหน อ่า อ่าสกัดบอลได้
หนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะสำหรับการชิงตั๋วไปรอบรองชนะเลิศนะคะสำหรับสองทีมนี้ เอา ผลการแข่งขันปรากฏว่าโรงเรียนอุบลรัตน์